สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับช่อง SereeMusic Sound And Light 2015 ก่อนที่จะชมรถแห่มินิบัสโต้งสาวเรามาชมเครื่องเสียง ในงานกันก่อนครับ สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับ เราอยู่ที่บ้านหนองดุม ตำบลศรีสุขอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ งานเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาอาจจะลงช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ
ช่วยประถมพยาบาลพี่หน่อยสิ ดูแลแผลใจเสียยารักษาอย่างดีลงหัวใจช้ำพี่มีคงหายจากไปไม่ ห่วง โอ้ยได้นางรุดตอนบ้างบอกน้ำมาซอยไอ้ไปแน่ความจริงแม้แช่ออกไม่หูสุบังแล้วแต่นางท่านระวังใจยังบ่มีไผท่านระวังใจยังบ่มีไผซอยรักษาแต่ใจให้พี่ชายได้ดื้อน้องให้พี่ชายแน่เด้อน้อง หมอลำยางตาย
เอาหลายแล้วค่ะตอนนี้ อ่ะคุยผู้เต้นอยู่หน้ารถแห่ฮอนแน่เกาเอาเด้อ
อาสารต่อกันแล้วกันครับผมรำเชียร์ร้องไห้ครับผมพิเศษพิเศษฝากต้อนให้พี่น้องครับ อยู่กับพวกเรายาวๆครับผมกับทีมงานเอกชัยมิวสิกธนพลสาวศรีสะเกษครับ
ครับ
ห่วงถึงแล้วที่ มีความหลังคือทอดน้องเธอครั้งที่เขามาคุยเธอ เขาพักพ่อ ก็รักเพียงเธอเดิมหัวใจของเธอเป็นเธอที่เคยลาวลาวแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับเขาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจเลยลองจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่ เลี้ยวมา โซ ซาเลือกภาษามาเรื่องในสองรักผู้ใดหัวใจเจ้าของเราบอกความหวังปล่อยมันไปมันอะไรคนใจได้หนองมันมาจองไฟบอกไปมันผู้ใดหัวใจเจ้าส่งทางสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองทีนี้สมองน้องทำของใจเจ้า เรื่องน้ำมาน้ำจะร้องไม่ดังมันที่จะเงาเอาความจำไปเผาเอาใจสองเราเพียงต่ำ เจ้ามันทั้งกันร้อนน้ำกันไว้สิ้นเดือนคงได้